สวัสดีครับผม SUTHAM นะครับจาก MT Audio System นะครับวันนี้อยู่กับบรรยากาศการ ไลฟ์สด test ระบบของ MT ทั้งระบบในการโชว์งานของปีนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูว่าบรรยากาศของการจูนระบบตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นๆมาเนี่ยเราได้ไอเดียทั้งหลายหลายไอเดียคนเยอะแยะนะครับเทคนิคเยอะแยะเลยวันนี้นะครับความรู้เยอะนะครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศการ test ระบบกันนะครับว่าแล้วมาดูว่า แบรนด์ MT ใครมาทำให้บ้างนะครับนี่ครับ นี่ไม่ต้องถามครับนี่เลยครับ
กำลังมือชาวครับ
งมซาวนะครับตอนนี้นะครับเฮียสายันทองสวัสดิ์กำลังจูนนะครับหลังจากอาจารย์เอ็กซ์จูนไปแล้วใช่ไหมครับเมื่อกี้
ครับผม
เราจะได้ โทนหลายๆโทนนะครับ
ครับ
ตอนนี้
ตู้ลำโพงถือว่าในที่รับวัดประสิทธิภาพมาถือว่ารองรับได้ดีมากครับเสียงกลาง รองรับตั้งแต่ดูนครับตั้งแต่75ขึ้นไปเลยครับ
แปลว่านัวใช้ได้อยู่ใช่ไหมครับ
ถือว่า สุดยอดเลยครับแหลมปลายแหลมก็อู้ปี11 12ก็
นะครับหลายคนเคยจูนอย่าให้แกโกหกได้นะครับมาดูกราฟนะครับนี่
ใช้ได้ครับ ครับ ผม ดู YouTube มาครับเมื่อคืนเป็นผมดู YouTube มาครับ YouTube เกี่ยวกับโจนซิววันที่ บอครับดู YouTube เกี่ยวกับหนังโป๊
<laughs> ครับเรามาดูบรรยากาศการจูนนะครับเดี๋ยวให้พี่สายันลองอีกหนึ่งเจ้านะครับ
แล้ว จะลองเอา ที่ความถี่ที่ต้องการมานะครับเนาะสองนี่นะครับเนาะ1กับ2ครับ1 กับ
1 กับ 2เป็น3
3นะครับเนาะเราลองตัด ที่ ประสิทธิภาพเข้ามาได้นะครับลองดูนะครับเนาะ
ตอนนี้เขาเรียกอะไรครับเราเรียก test ประสิทธิภาพตู้เนาะ
ครับ
เราจะเริ่มจากการ test ประสิทธิภาพตู้ยิงพิงน้อย
ก็จะได้รู้ว่าตู้นี้มันสุดยอดแต่ว่ากลางรองรับลงที่รูได้ต่ำมากเลยครับที่75เลยครับโอ้ สุดยอดเลยครับ ตอนนี้ ผมลองตัดความถี่ที่แบบว่าตามสไตล์ผมนะครับเนาะ
อ่าฮะ
ตามสไตล์เด็กชายสายันนารานะครับก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจทุกทุนหรือเปล่าดูมือครับ มือสั่นครับมือสั่น
<laughs>
ถ้าเป็นสไตล์ไม่ไทยนะครับ
ไม่ไทยครับต้องเสียงกลางชัดๆจัดบาทนะครับน้อง
ไหมไทยก็มานะครับ <laughs> สวัสดีอาจารย์ทองพันธ์นะครับสวัสดีครับอาจารย์นะครับเดี๋ยวเหลืออาจารย์ทองพันธ์อีกคนนึงนะครับที่ยังไม่ได้เข้ามาทำระบบของ
แมนครับ
MT นะครับ
เป็นมืออื่นแล้วกันครับ
เดี๋ยวตั้งเครื่องรอไหมไม่ต้องเก็บเนาะ
แมนครับ
รออาจารย์ทองพันธ์ว่างอีกคนนึงนะครับวันนี้ เดี๋ยวให้เฮียสายันทำนะครับต่อไปถ้าไม่ถูกใจเดี๋ยวจะให้ช่างเหลื่อมทำนะครับ
ครับ
หลายคน <laughs> เราจะเอากันหลายๆสำนักนะครับ
แต่ว่า
ตอนนี้ ได้ซีนค่อนข้างจะเยอะนะครับเฮีย
ผมทำนี่จะทำให้เสร็จเลยไม่ให้คนอื่นทำเลย
นะพอขาดเรียบร้อย
แต่ว่าดีหมอครับส่วนตัวดีไหมครับไม่ใช่ครับหมายว่าขาดไม่หมดเลยคนอื่นมันสิทำครับผม
อ๋อ โอ้ งั้นแปลว่าไม่ต้องมีใครมาแล้วนะครับอาจารย์ทองพันธ์ก็ไม่ต้องมานะครับน่าจะจบที่เฮียสายันนี่แหละ
ผมทำให้จบเลยครับผม
สวัสดีนะครับ สวัสดี FC MT Audio นะครับ FC อาจารย์สาวยันทองสวัสดิ์แล้วก็ FC Audio พัฒนะครับ หลายๆคนนะครับมาดูบรรยากาศ เดี๋ยวให้เฮียสายัน test Smart Light กับประสิทธิภาพตู้ไปก่อน เดี๋ยวผมพาไปดูระบบนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผม SUTHAM MT เนี่ยเข้ามา test ระบบ Power Amp ตู้ low sub low แล้วก็ตู้ Mid High ตัวใหม่ที่เรากำลังจะ เปิดตัวกันในปีนี้นะครับผมนะครับ ตอนนี้ก็ยิงทิ้งน้อยกันไปแล้วนะครับ ตอนนี้ระบบ ของแบรนด์ MT ในการที่จะเดินปีนี้นะครับ เสียงกลางตัวใหม่เวอร์ชันใหม่นะครับนัว MT 112 นะครับ ในการที่ เปิดตัวในการที่จะโชว์งานปีนี้นะครับเนี่ยครับชุดแขวนสวยงามลวดลายสวยงามนะครับ แล้วก็ ลักษณะของ การให้อ c เซสซอรี่ ของตัว ตู้เองเนี่ยค่อนข้างจะสวยรายละเอียดนะครับ แล้วก็ หยิบโปรเจกต์เก่านะครับ สมัยเกิดมากับระบบเครื่องเสียงเลยหยิบแผ่นดินไหว ขนาด 60คูณ88เซนติเมตรสมัยผมเปิดตัวเข้าสู่วงการ demo แรกๆนะครับ หยิบโปรเจกต์นี้ขึ้นมาทำนะครับ นี่แหละครับเซตนี้ครับ low 18 นิ้วนะครับ ภายใต้ ดอก 8.9 ริกเตอร์ ปีนี้นะครับ จะอยู่คู่กับแบรนด์ MT ที่สุธรรมขายอยู่ตลอดไปนะครับ กับ 8.9 ริกเตอร์ฝากไว้ด้วยนะครับ 1,200 วัตต์ตัวนี้นะครับ แม่เหล็ก 40 มิลนะครับ แล้วก็ดอกเสียงกลางของ 8.9 ริกเตอร์ high ของ 8.9 ริกเตอร์เหมือนกันนะครับ และเปิดตัวครับ Power Amp SRD 9000i นะครับ ตัวนี้ลง 2 โอห์มได้ที่ 5,200 วัตต์ต่อข้างนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะตกอยู่ที่ 14,000 วัตต์นะครับ ถือว่าผ่านแล้วส่วน Mid High เนี่ยนำมา test นะครับ ลูกค้าหลาย ๆ เจ้าส่งเข้ามา OEM เข้ามา test นะครับ ก็ เดี๋ยวจะให้ข้อสรุปกันว่า Mid High ที่จะใช้ขับปีนี้เป็นตัวไหนนะครับ ส่วนซีรีส์ของการขับ low นะครับ นี่คือหน้า run test เนี่ยผ่านแล้วครับ จบข่าวแล้วนะครับว่า ยังไงก็ตัวนี้เดิน demo สนามปีนี้แน่นอนนะครับ นี่ครับบรรยากาศในการ test นะครับ วันนี้ครับตู้เรานะครับ สวัสดีหลาย ๆ ท่านที่เข้ามานะครับ นี่คือระบบที่จะเดินปีนี้นะครับ ใครยังไม่เห็น Mid High ของ สุธรรมเองนะครับ นัว 112 นะครับสวัสดีอาจารย์โจ้พงพิทักษ์นะครับรีโวโอ้ยไม่ใช่นะครับอีโวนะครับ ตัวนี้ฝากนัวนะครับ ไปเปิดคู่กับ วีต้าเอ้ยวีด้าด้วยนะครับ ผม นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ตะแกรงก็ เดี๋ยว อีกประมาณอีกไม่เกินวันที่10ครับ ตะแกรงน่าจะมาแล้วนะครับ ตัว low ตัวนี้ก็เดี๋ยวเราเข้าโรงงานนะครับ ก็ดึงขึ้นมาทำใหม่กันนะครับ ก็เป็นอีก8ใบนะครับ ตอนนี้คือได้ตัวที่อยู่ในโกดังตัวเองนะครับ เข้ามา run test ในการ tuning ก่อนนะครับ แล้วก็นี่อีกหนึ่งระบบครับ สวัสดีครับอาจารย์ดีครับ อาจารย์ดีแนะนำหน่อยอะแนะนำครับ แนะนำตู้หน่อยครับ จะได้ลงช่องกันได้นะครับ
อันนี้เป็นตู้ของ Audio พัดนะครับวันนี้เอาตู้ เสียงกลาง 10 นิ้วนะครับ เป็นตู้ทรง PS นะครับ PS 10 นะครับ ตู้เป็นตู้ 10 นิ้วตู้พร้อมใช้ใบละ 3,300 บาท
เท่าไหร่นะ เจินเจิน ต่อเลยครับต่อแล้วเดินไล่ตัวเลยไง เดินวนๆไปเด้อดูตรงไหนก็ถ่ายยังไงก็ถ่าย
ครับ ครับผมเยี่ยมเลยครับ
เดินเศร้าไว้แล้วเนี่ย
Heard that you were talking shit and you didn't think that I would hear it.
อะไรมันอยู่ในตู้เบิด อันนั้นแต่มันก็ว่าเบิดนะมันก็อยู่ตู่ แต่เจ้าโบนี่ เอาแบบหัวเด็ก เอาไปเลย
And everybody follows.
เขาขับมาอยู่ในตู้อยู่เลย ไอ้พวกอยู่ในตู้อยู่ บ้านเนี่ยตู้นั้นก็เรื่องนอกนะ เขามาได้กินหนาตู้ปกติได้ทั้งของฟังมันเลย
ว่าเด็กวัดเขาใหญ่เนาะ
31โอ้ยยังเฮ็ดไว้ดีเว้ย เอา
โอ้ย
นี่
มือโปรนี่นี่
ผมเศร้าครับผมเป็นบ่เป็นได้
นี่ต้องเฮ็ดโทษเห็นบ่
มือโปรนี่นี่
เปิดเพลงมวนๆเนี่ยนะครับพี่เพลงมวนๆบ่เพลงนี้หวาน
เรามารู้เพลงผมก็มั่วเพลงอยู่ใส่
โอ้โน้ตบุ๊ก
เอา
เก่งหมอลำ
ตอนนี้เรากำลัง
เพลงฝรั่งอยู่นะเพลงแนว
ไล่เพลงอยู่
เออ
แก่แห้งเลย
แทก ก็แทกกลาง
เพราะมัน เสียงแหลม
โอเคครับเดี๋ยวนี่มาดูครับพี่สายันนะครับเดี๋ยวเราไวไลท์เสร็จแล้วเดี๋ยวตอนนี้ ต้องขอบคุณนะครับเจ้าสำนักนะครับนี่ครับ
ผมครับที่ให้มือใหม่ครับ ดูหนังโป๊ยังไม่เสร็จครับเพราะว่า
เดี๋ยว เราจะได้
ครับผมครับ
เดี๋ยวเราจะได้จบไลฟ์นะครับเพื่อจะเอาไปลงวิดีโอในช่องของ MT นะครับ Audio Sound ไลฟ์ในช่องของทำเองนะครับยังไงก็
ครับผม
ฝากติดตามแบรนด์น้องใหม่นะครับ
ได้ครับไล่กลุ่ม
ทางด้านช่องทาง Facebook SUTHAM วิจิตรศักดิ์นะครับแล้วก็ YouTube MT SUTHAM MT Channel นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ครับ 0847244406 ขอบคุณมากครับ